สวัสดีจ้ามื้อนี้ช่องบ้านน้อยจะพาพี่น้องมาลกต้นฟ้าทะลายโจรไปปลูกจ้า หลังจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะอ่าช่องบ้านน้อยก็ไปตามหาต้นฟ้าทะลายโจรเนาะค่ะก็ไปเห็นอยู่ข้างบ้านสองต้นจ้า มื้อนี้ก็เลยมาลกจ้ะลกเอาไปปลูกไว้ในบ้านค่ะ ตั้งแต่กี้ก็บ่รู้เนาะค่ะลกถิ้มหลายหลายค่ะ บัดนี้ก็เลยนึกเสียดาย <laughs> นึกเสียดาย ลกเอาไปปลูกก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคนสิมาเห็นก่อนจ้ะ เพราะว่าอยู่แถวบ้านบ่ค่อยมีจ้า จ้า อันนี้เราก็ถอนมาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะต้นฟ้าทะลายโจรค่ะเราก็เอามาแช่น้ำไว้ซะก่อนค่ะ แช่น้ำไว้ซะก่อนค่ะ บัดนี้ช่องบ้านน้อยก็สิพาทุกคนมาปลูกต้นฟ้าทะลายโจรเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะที่เราถอนมาใหม่ๆเด้อจ้ะจักสิยังบ่ยังค่ะพี่น้องมื้อนี้เป็นการปลูกอันต้นฟ้าทะยะทะลายโจรครั้งแรกในชีวิตเด้อจ้ะนี่ <laughs> กระถางเราก็พร้อมแล้วจ้ะสิปลูกจักสองกระถางเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นอ่ากากบักพร้าวค่ะ ลองเบิ่งบ่ลองก็บ่รู้อันนี้จะเป็นดินดินดำ ดินร่วนค่ะ ดินร่วน ใส่กากมะพร้าวผสมช่องบ้านน้อยก็บ่เก่งด้านการเกษตรดอกจ้าลองเบิ่งจักสิเกิดบ่เกิดเฮ็ดไปตามความคิดของเจ้าของค่ะ นี่ค่ะ เมื่อกี้ไปลกมารากมันขาดแล้วจักสิยังบ่ยังพี่น้องลองเบิ่งแต่เขาบอกว่ามันปลูกง่ายจ้ะ เขาบอกว่ามันปลูกง่ายอยู่ต้นฟ้าทะลายโจรบีบลงจักหน่อยอ่ะเอาขี้ดินใส่อีกจักหน่อยโปะด้วยกากมะพร้าวจ้ะเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเอาอีกกระถางหนึ่งได้ต้นหนึ่งละอันนี้ก็เอาขี้ดินร่วน เป็นกากมะพร้าวคือเก่าจ้ะ กากมะพร้าวโปะหน้า อันนี้ก็ต้นฟ้าทะลายโจรที่เฮาแช่ไว้ ยัดลงไปเลย ตัวนี้ ราก รากบ่ขาดค่ะ รากบ่ขาด อาจจะยั่งอยู่ อาจจะเกิดอยู่ จ้ะ เอากากผ้าโปกไว้คือเก่า ปลูกง่ายๆเลยจ้ะ ปลูกง่ายๆนึง เพราะว่าเห็นเขาเจ้าปลูกกะเฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง บัดนี้เราก็รดน้ำค่ะ รดน้ำ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง การปลูกต้นฟ้าทะลายโจรค่ะ ค่ะ เราก็เอามาวางไว้ตรงแดดค่ะ ตรงแดดส่องเนาะค่ะเนาะ ตรงแดดส่อง เสร็จแล้วค่ะ ปลูกง่ายๆค่ะ ปลูกต้นฟ้าทะลายโจร เดี๋ยวช่องมันน้อยสิมาเบิ่งเรื่อยๆว่าผลงานสิเป็นจั่งใด ปลูก ปลูกต้นอันฟ้าทะลายโจรครั้งแรก <laughs> กำลังออกดอกค่ะ กำลังออกดอกงามเลย มาเบิ่งใกล้ๆ ตัวนี้กำลังออกดอกงามเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ให้มีแดด แดดส่องถึงนะคะ อันนี้จะปลูกไว้ข้างบ้าน ปลูกไว้ข้างบ้าน มีแดดส่องพร้อมค่ะ ช่างมันน้อยกะปลูกต้นฟ้าทะลายโจรครั้งแรกจ้า จังใดกะมาเบิ่งนำกันค่ะ คลิปหน้าว่ามันจะตายหรือมันจะบ่ตาย <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ